สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
<laughs> แม่จะไปหยังค่ะ
ไปเอาผักขามาใส่แกงหน่อไม้จ้ะ
ไปค่ะผักขาผักขาต้นนี้เนาะแม่เนาะ
<laughs>
<laughs> มีต้นเดียวก่อนเด้เพราะว่าอีกสิบต้นเนี่ยสาวเฉิ่มยังว่าตัดคนเด้อค่ะแต่ว่ายอดนะพี่น้อง
ผักขาต้นเดียว
ยอดงามค่ะทางขึ้นทางขึ้น เนี่ยตัดตลอดก็แม่นต้นนี้แหละเนี่ยค่ะเมื่อแกงหน่อไม้ไปขายหันเขาก็ตัดรอบนึงแล้วเนาะแม่เนาะ
ตัดอยู่เรื่อยละแม่ว่า
เด้ค่ะคุณนะ อืม
ตัดอยู่เรื่อย
ถ้าเสริมก็ได้ไอพี่น้องแนะนำเข้ามาสาวเฉิ่มก็มาลีใบเพิ่นออกเลยค่ะ นี่ลีใบออกเมิดเลย
บ่ตัดบ่ตัดนี่ออกบ่ซะสม
บ่จ้าเอาไว้ซ้ำนะให้เพิ่นใหญ่ขึ้นไปโลดนะแม่เป็นหยังดอก เพิ่นก็บ่ถือว่าสูงใหญ่หลาย
อืมพอละ
<laughs> ได้สามสี่ยอดแล้วค่ะเนี่ย
พอแล้ว
พอไปอ้อยซื้อๆนะพี่น้องเพราะมันมีกินนะค่ะพุ่นนะค่ะก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้นอยู่ค่ะแต่ว่าเฮาบ่ได้ให้เพิ่นแตกออกไปหลายก็เลยตัดกินอยู่เรื่อยเนาะพี่น้องนี่ค่ะ
พอไปออยกิน อืม หน่อไม้
ไปค่ะ แม่เบ้าหน่อไม้ไปแกงบ่จ้าพุ่นน่ะ
โอ้โห
<laughs> โอ้
อันนี้
พี่น้องพุ่นน่ะ
อันนี้ก็งามจริงนี่ล่ะ
โอ้ บุดเดียวเนาะแม่เนาะ
นิดเดียว
พุ่นน่ะ ถึงว่าหน่อไม้เพิ่นโป่งเร็วล่ะที่ว่าเฮาไปหากันเด้อค่ะอันนี้ก็เกิดที่หลังกะไก่สาวเสริมละอันนี้ที่ว่าสองหน่อพุ่นน่ะค่ะ พุ่นน่ะ
ใช่ก็เกิดขึ้นอีกดิ
โอ้ไปค่ะบัดเดี๋ยวไปเบิ่งแม่แกงเห็ดเนาะค่ะ เด้ค่ะแล้วสิเด็ดผักแมงลักอีกค่ะแม่เอามีดนะ พุ่นน่ะ ต้นลุ่มมันก็พอเด็ดอยู่เด้นะแม่แต่ว่าสิปล่อยไว้ก่อนเนาะกินต้นใหญ่ก่อน <laughs>
ต้นใหญ่ก็
ถึงอยากเด็ดถึงอยากแผงค่ะ <laughs> เด้ต้นใหญ่ๆเด้แม่
นี่ว่ะ
จะ ถึงอยากเด็ดถึงอยากแผงค่ะ
ถึงเฮาบ่เด็ดดูกับโป้งดูคือเก่า
จ้าเพราะว่าเขาให้น้ำตลอดเนาะ น่ะ ไปข้าวเนี่ยพอละบัดนี้พี่น้องอืมใบแมงลักเขาค่ะ
ไป จ้า
หั่นเบี้ยน้อยๆแล้วค่ะนะ แต่น้อยก็ได้เด็ดผักหวานแล้วได้เนี่ยแม่เริ่มถอดยอดละ
อืม
<laughs>
ถอดยอดแล้ว
จ้าไปค่ะไปเบิ่งแกงหน่อไม้ใส่เห็ดค่ะ ค่ะบัดนี้ได้เครื่องแกงแล้วค่ะแม่สิแกงหยังจ้า
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเฟียง
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเฟืองค่ะหาหน่อไม้ได้มาเขาก็เก่งแล้วพี่น้องนี่ค่ะ
เคียง
สูตรเก่าเด้อค่ะเครื่องนี่แม่เอาน้ำจะนางใส่ซื่อๆค่ะ
สูตรเก่า น้ำยานางใส่
มีข้าวเบื่อแล้วก็เนี่ยแหละค่ะตะไคร้หัวหอมเนาะแม่เนาะตำใส่กันนะค่ะ
จ้ะ
เสร็จปุ๊บก็แกงนี่คนใส่หมด
คนใส่ข้าวเบียร์
มื้อนี้แม่ใส่ลูกโดดกับอัน
ใส่ลูกโดด
มะเขือพวงด้วยนะค่ะมะแข้งเนาะค่ะ
ใส่ลูกโดดก่อน
อืม เบิ่งค่ะเดี๋ยวถ่ายเบิ่งเนาะค่ะใส่หน่อไม้แล้วบัดนี้ค่ะ
ใส่หน่อไม้ก่อน
<laughs> หน่อไม้เฮาก็ใส่ตู้เย็นไว้เนี่ยค่ะได้แกงกินแซ่บๆค่ะเนี่ย อืม ขุ่นๆคือเก่าเด้อค่ะเนี่ย
ขุ่น <laughs> บ่มักน้ำหลายเดะ มักน้ำขุ่น
ค่ะ หม้อใหม่ยังบ่ทันได้ใช้เด้อค่ะแพงไว้เพราะว่าเพิ่นใหญ่อยู่เอาเอาไปแกงหลายๆถ้าเสริมจะมาใส่เด้อค่ะขอบพระคุณพี่ยงยุทธหลายๆเด้อค่ะที่ว่า
แกงขายพู้นนะ เอาแกงขาย
โซไอ้มอบหม้อให้สาวเสริมเนาะค่ะเพิ่นโอนเงินมาให้สาวเสริมไปซื้อสาวเสริมก็ไปซื้อมาไว้ใช้นี่แหละค่ะแต่ว่าไว้มีโอกาสเนาะค่ะอันนี้เราใช้ได้ก่อนเราก็ใช้ไปก่อนเดี๋ยวหม้อใหญ่เราก็ใช้ตอนเราแกงหลายๆค่ะนี่ค่ะบัดนี้ใส่เห็ดเฟืองบ่จ้าบัดนี้แม่
เห็ดเฟืองก่อน
เห็ดเฟืองน้อยๆค่ะงามๆพี่น้อง
เฟืองน้อย
เห็ดเฟืองค่ะจักหน่อยผักเราก็เริ่มได้กินเราก็ประหยัดลงอีกแล้วเนาะแม่เนาะบ่ค่อยได้ซื้อผักแมงลักผักขาใหญ่จั่งซี้ค่ะพริกจั่งซี้ค่ะสิเหลือมะนาวเราบัดนี้ค่ะค่ะใส่หยังอีกบัดนี้ค่ะแม่
จ้ะ ผัก ใส่บวบก่อนจ้า
โอ้ โหเครื่องแน่นอีหลีค่ะพู้นน่ะ
เครื่องแน่น
อืมนี่ค่ะอันนี้ก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินไว้เนาะค่ะน้องชายแล้วก็พ่อแล้วก็นายหูดำเพิ่นเฮ็ดคอกงัวค่ะมื้อนี้เราได้ขยายคอกงัวออกอีกเนาะค่ะ
ขยายคอก
อยากให้เพิ่นอยู่ดีๆให้เพิ่นอยู่กว้างๆค่ะ
ทับกันเลยที่ซนกัน งัวก็ได้
<laughs> ก็เลยได้เฮ็ดคอกงัวอีกค่ะเลี้ยงเพิ่นให้ดีที่สุดแล้วเนาะพี่น้องถ้าบ่จำเป็นอีหลีก็บ่ได้ขายเด้อค่ะเลี้ยงไปเรื่อยๆก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เพิ่นค่ะเดี๋ยวรอเพิ่นฟดก่อนบัดนี้ค่ะอืมสุกแล้วบัดนี้ค่ะพี่น้องใส่ผักกันเด้อค่ะ
ตัวอยู่ ขอบคุณจ้า สุกแล้ว
ผักเราก็เมียดเอาเนาะแม่เนาะเพราะว่าเรามีบวบมีหยังอยู่ค่ะนี่เอากิน
กิน
แมงลักกับอั่น
ชะอม
ผักชะอมค่ะผักขาเสร็จแล้วบัดนี้ค่ะปรุงกันเด้อค่ะพี่น้อง
เสร็จแล้ว ปรุงก่อนจ้ะ
อืมตักให้เบิ่งแหน่แม่แต่แซ่บนี่ค่ะ
<laughs>
โอ้มาเด้อค่ะ
แซ่บ
หอมนี่ค่ะ
คุณเอาตัวดีดี
พู้นน่ะอืมมาพี่น้องแซ่บกันค่ะอืมกรึบอืมกรึบเห็ดกันอืมแซ่บนี่ค่ะพู้นน่ะพี่น้องไปค่ะสวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้องนี่ละค่ะในยูนึกกินเฮามื้อนี้เนาะค่ะเนี่ยค่ะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดค่ะเจียวกับปีส้มผักพี่น้องอืมแนวอยากค่ะ
แซ่บสิ
ส้มผักกำลังสมแซ่บค่ะเนี่ยสาวเฉิมกระตำบักฮุ่งนึงนี่ค่ะเจียวบักฮุ่งอันนี้ทอดซี่โครงหมูแม่ทอดมาให้ลูกเขยเพิ่นนะค่ะแล้วก็ผักไว้เนาะพี่น้องมาบัดนี้ค่ะกินข้าวนำกันค่ะมาค่ะกินข้าวนำกันบัดนี้ค่ะพ่อพ่อกับแม่เพิ่นก็บ่ายข้าวว่างั้นน่ะค่ะเพิ่นกินไปก่อนเนาะเพราะว่า
สวัสดีครับ
พ่อเราสิฟ้าวเอาเลยค่ะที่จริงในหูดำเพิ่นก็เฮ็ดคอกงัวอยู่ค่ะแวะมากินข้าวนำกันก่อนแล้วค่อยสิไปเฮ็ดคอกงัวอีกบัดนี้พี่น้อง
แซ่บปะเนี่ย
พ่อเราก็เลยไปเบิ่งไม้ไว้ท่าค่ะ
แซ่บไหม
ไม้อยู่คาอยู่สวนเฮานี่ล่ะค่ะแซ่บบ่ อืม กระดูกหมูค่ะแซ่บ อืม มาค่ะกินข้าวน้ำกันพี่น้องแซ่บๆค่ะ คุยตำหุ่งกัน ตำเช้าๆตะบากับเฮ็ดดีเด้พี่น้อง อืม เผ็ด อืม อืม แซ่บนี่พี่น้องอันแกงมาใหม่หรอค่ะ อืมมื้อนี้บรรยากาศดีนะคะเนาะ ไม่เสียบไฟไว้หรือเปล่า <laughs> เรียกบ่ายๆรวดได้หรอ
ต้องงับเพิ่นนะ ของแม่เฮาน่ะเกี่ยวอยู่หลังมันบ่ ใส่ดาวงับผุดแม่เฮา เดี๋ยวบอกอีปลามาเล่นใช่แม่
อืม ตำหุ่งแซ่บๆพี่น้อง
อีนายพุทธมาขายสิบบาทเป็นม่วง ที่หมากมังกร
ต้องใครแน่ค่ะ
บอกมันเอาโอ่งมาคันเอามาได้มาไว้นี่นะโอ่งน่ะ
ลามง้องไว้
ไปหางหัวดิ
ลามง้อไว้กะ
จอนบอก
สบายแน่ค่ะบ่ค่อยจะเกี่ยวหญ้าหลายเนาะเฮ้ย
จางมันน้อยน้ำมาดันมันก็นั่นใหญ่นี่แหละน้ำมาดัน บ่พอนะ มันบ่อังพอได้น้ำบาดาลไม่เจาะใส่ก็ได้ตัว
แต่ว่าอีกเดือนกันมันหมดแล้วค่ะ เพิ่นสิลงน้ำปีเขาก็ไม่ได้เลี้ยงแล้วบัดนี้ค่ะ อืม
ตัวมากินอ่ะ
สมผักกำลังสมพอดีค่ะ อืม กระดูกโดดกันค่ะ
บ่ได้บอกบอมเอาหมอนไว้ใหญ่หัน มามาทิ่มไว้ที่รถ
เอาคนละนั่นนี่นะยัน
นี่มอน
อืม
บ่น้อยใหญ่หน่อยนึงหัน โอ้ ลืมเขา
หมออะไรนะ มาตุ่มมาเล่นน้ำค่ะ
ดูอยู่บ้านเซ็ง
ออกมาเบิ้งนะ
เอาแบบภูมาปลูกไว้อะอะไรไม่ตู้
ปลูกปูอ่ะ
ปลูกภูอะไรเป็นเกี่ยวหมัก
อ๋อไม่ตู้เคียวหมากอยู่อ่ะ
ไม่รู้
เนี่ยแล้วปลูกไว้งามไปซั่นละ
ภูปลูกไว้จะขายอย่างภูน่ะ
มีหลายก็ได้ขาย
จะขายภูน่ะ
ต้นไม้อะปลูกไปร้อนไปนาเพิ่นหลายมันสิห่มไปนาเพิ่น
เนี่ยผมจังเลยล่ะเป็นหมากเลยบ้างเนี่ย ไม่น้อยเนาะ
อืมต้นนั้นน่ะ ต้นนั้นน่ะ
เป็นหน่วยตีหาหน่วยละดินะ
มันบ่ต้นใหญ่ต้นนั้นต้นนี้
พันเตี่ย
ต้นนั้นต้นนั้น มันมีต้นไม้ใหญ่ด้วย
เออแขนไม่หันไปเฮ็ดเก๋เฮ็ดเก๋
อย่าเดียว อย่าแบบ ไปให้บริษัทเต็มเลยเนาะ
อืม
มันขึ้น
มันนี่บดปะ
น้ำเสีย
วันนี้อย่า
โต๊ะกอไก่กอกาเพิ่นคือทิ่มอยู่ที่ก็บ่มา
เจ็บมึง
เป็นมีตัวไม้แล้วคนเริ่ม
ต้นถือสิยะ โตก็ซื้อมา
เขาบ่หยังห้องบ่
กินต้นนี้เป็นตะเรื่องเหมือนพี่น้อง
เข้าใจ
โต๊ะซื้อมาไม่กับบ้านมะกังด้วยค่ะ โต๊ะหน่อยๆเขาเคยกินอยู่ในบ้าน ภูมิใจหลายว่าเจ้าของเฮ็ดโต๊ะได้สั่งก็กินโต๊ะโต๊ะนี่เป็นนะคะ
นั่งนั่งดีไปหน่อย
อืม
มันจะไม่มี
เขาสวัส
มาเด้อพี่น้องนี่ล่ะค่ะมาเยี่ยมมายามจะเสริมกับแม่กับอันนี้ล่ะจะพาเฮ็ดกินนะคะแกงน้ำใหม่
คันละ
มาไปเลย
ไม่ไป
หาจากดงงูเห่าอย่างย่างขึ้นมาจากกันมาแกงเพิ่ม
ที่จะลงมา
ดูว่าเขายังบอก
อืม
จะหาทำไมมาแล้วมัน
ใส่ละงัวไปกินมาใส่
เนี่ย
ลามอยู่หั่นบ่
บ่ลาม มันอยู่
มาลาม
บ่ลามไป
ไปไป
ได้ขึ้นไป
มาดึงแล้วมันกัน
บ่ โอ้
กวางอยู่ ช่วงนี้
ตามมึงกว้างมาเลย
สักหน่อยละที่เฮ็ด องเดียวก็ดีหน่อย
เป็นล่ามเป็นล็อกเป็นล็อกไปค่ะ
แต่อยู่บ่ได้
เออ
คนก็เมื่อย
แล้วก็
ร้องมันเสร็จแล้ว
อ้วน
เป็นล่ามเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ต้นบ้านเสริมกับนายหูดำนะล่ามเป็นร้านนั่นใหญ่ๆไปเลยค่ะ
เพิ่นก็เฮ็ดจังซั่นเอาไว้
ให้เพื่อนนั่นย่างได้ตามสบายเลย
กว้างกว้างอ้อล้อมไปเป็น เอาของเพิ่นเพิ่นบ่มาล่าม
บอกว่าเนี่ยอยากก็อยากเอา
ล้อมเดียวแล้วก็เพิ่น
เออว่าเป็นอย่างนี้ มันคือบอก
อยู่เขียน
หวยว่าเป็นไงไข่มดแดงมาหวย ฮะ
ต้นน้ำมัน ผมไม่วันพุธเลยจ้ะ
เอิญในเด้อ
แล้วพาไปยังหมดที่บ้าน
อืมแม่หัง
มีไข่มดแดงกับพี่น้อง
นำ
อืม
<laughs>
นะ
สิบบาทฉันได้ซื้อไหม
อิหยัง
วางญี่ปุ่น
ลาบก้อยมกอะไรยังอีกไข่มดแดง
อืมก็บ่ม่วงได้
ทอดใส่ไข่
อืม
ไม่ต้องม่วงขอนเรื่อยๆเนี่ย
ยังอีก
เพราะว่าซื้อซอยมันก็ซื้อหกร้อย
อิหยังว่า อีเวียงเอามาให้
โอ้ยม่วงก็ไปมันนั่งบอกเลยมัน
อืมผักหวานเนาะ
หืม
เลี้ยงสุกสม
ผักหวาน
อืม
นี่เอาออกกัน
แกงใส่ผักหวานปะ
อืม ผมทำ
ว่าหันแม่นั่นว่าของม่วง ของม่วงมันเป็นมันเป็นแป้งแม่
ม่วงฉันนะ ได้หมดแล้ว ที่ได้
จะมาลาบเพื่อนแล้วก็เสียใครแน่พี่น้อง
นั่นในปุ่น ในปุ่น
ขึ้น
น้ำมัน
ไม่ใครประกัน
มันซื้อได้ปะเนี่ยเหรอไอ้จ้า
เอากินตัวนอนมาบ้างหน่อย
ปลูกผักปะ
ขาย น้อยแล้วมันก็บ่ได้ขาย
อืม
ได้ขายหยังล่ะหมกม่วงบ่อึดบ่อยาก
อืม
เรื่องเนาะ อ๋อ
สุดแซ่บค่ะ
เรื่องมาเนี่ย
อืม
มันกินได้แม่มึงไหม
บ่ไปงานมื้อใดล่ะยามใดล่ะ
ไข่กับมีเดียวอัน
หยุด
ไข่กับมี
หยุดบ่
หลายแล้วกินอ่ะ
ไข่กับมี ไข่กับมี ไข่กินนะ
พอละค่ะ อืม
จับ
แล้วปุ๊บไปเป็นห่วงให้มัน บ่พาลูกออกมาบ่ลูกมัน
ตำหุ้งก็มาเลยค่ะ
ไฟมีไฟเด้อเดียว
อันที่เริ่มมัน
สาม
มาแล้วพี่น้องมาเลยค่ะ เพื่อตำหุ้งน้ำกันค่ะ
โทรศัพท์
เฮ้ยตำหุ้งกันค่ะ อืม อืม
เป็น
ตำหุ้งตำเองพี่น้อง ตำเป็นแก้วค่ะ
ก็ตั้งห้างบ่ใช่เจ
น้ำใหม่เขาบาแกงหน่อยๆสันพี่น้อง ได้หลายค่ะเพื่อหมอ
ตายบ่อ้างไปก็สิไป มันดีใส่หัว
อืม อืม
แซ่
เอาตามไปยุ่งกันหน่อย
แซ่บขึ้นมามัน
อย่าไปยุ่งกัน
มาได้อค่ะ แกงหน่อไม้ ใส่ผักกระแยงพี่น้อง แซ่บอีกอย่างหนึ่งค่ะ แต่ว่าผักกระแยงมันจะออกจักหน่อยนะคะ
หมอนอ้อมหมอน
อืม ปีนี้อย่าลืมเอามาปลูกแล้วเหอะ
ผักแยงเนาะ
อืม ปลูกผักกระแยงไว้หมองซื่นๆค่ะเพื่อให้กินตลอดปีเลยค่ะ
เอาอย่างนี้
เราหาเก็บกินได้อยู่แต่เราก็ปลูกไว้นำค่ะ
เจ้าหน้า นั่งไป
แซ่บแกงมาใหม่
บอกให้
อืม
อีหลังเจ้า
เจ้าก็แซ่บไปอีกแบบนึงค่ะ เที่ยงก็แซ่บไปอีกแบบนึงนะพี่น้องตำหุ่ง
ผู้นี้คือบ่ มีแต่เฒ่าผู้เดียวบ่เฒ่าผู้เฒ่านี่คือบ่เอาผัวนำหมู่ว่าซั่นว่า
อืม
เดี๋ยวเก็บผักวิ่งดูหักสิเดียว ว่า
มาแล้วพี่น้องบรรยากาศก็ดีดีค่ะ แล้วโลกแล้วไผละมาเล่นนำกันเนาะค่ะต่างมาพักผ่อนพร้อมค่ะ
อยู่ใกล้ ยาย ขี้เกียจ บ้านเปิดปิดเปิดบ้าน
ยังไม่แลกก็เงียบค่ะไม่ได้เสียงกบเสียงเขียด
ใส่มาคน
เสียงตุ๊กแกพร้อมนะ
เดี๋ยวนกต้นหนักนก
อืม
นกอะไปมา หวังดี
เฮ็ดก็อยากออกแต่ว่าเพิ่นแล้งค่ะ
อืมต่ออยู่นี่วันนี้อยู่นี่ อืม
ฝนยังบ่มา
แต่มันเอาไปมาล้าง แต่ว่าน้ำมัน
พอแล้วปะเนี่ยค่ะ
ต้องให้แม่น ต้องให้แม่น
แบบดีอยู่เนี่ย
ตัดมัน
พอแล้วค่ะ
ต้องล้างบ่ มันปลูกหยัง มันปลูกหยัง
ค่ะคลิปนี้เนาะค่ะจะเสริมกับหานี่แหละพาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำน้ำกันค่ะมาเบิ่งสูตรแกงเห็ดใส่หน่อไม้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดนี่แหละเนาะพี่น้อง เก็บผักจากสวนเฮาก็เริ่มได้เก็บกินบ้างแล้วค่ะนิดๆหน่อยๆไปเนาะค่ะซึ่งได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นำในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจสะสมและก็ครอบครัวพร้อมเนาะค่ะ คลิปนี้ก็เสียไว้ซะนี่แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะถ้าเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ
บายสวัสดีครับ